สวัสดีครับ จากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ นี่คือ รุ่น s แปด นะครับผม ตัวนี้โครงกว้างประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ถ้าท่านดูระยะแถวหยอดนะครับ จะพอดีกับหน้ายางรถ แอล ห้าสิบ เลย ตอนตอนเข้าข้างๆคันนาก็ เล็งง่ายครับผม การง่าย ตัวนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ เหมาะการใช้งานตั้งแต่รุ่น ยี่สิบ กว่าแรงเลย จนถึงประมาณ ห้าสิบ แรงนะครับผม ดูภาพรวมนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบผาน สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ชุดเพลาข้างล่างจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ เพลาใต้ก้นกล่องเป็นขนาดหนึ่งนิ้ว โซ่สเตอร์ใช้เป็นเบอร์ห้าสิบนะครับ เป็นโซ่อุตสาหกรรมนะครับ ไม่ใช่โซ่มอไซค์ ย้ำนะครับ ไม่ใช่โซ่มอไซค์ ตัวนี้ใบผาน สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม สังเกตนะครับ เทียบกับตัวรถ แอล ห้าสิบ ถามว่าเล็กไหม ก็ต้องเล็กกว่าช้างเงินเป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้น้ำหนักทั้งตัวอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ อ่า มาดูการติดตั้งนะครับ ก็เช่นเดิม เราควรติดตั้ง แขนสลัก การค่อนไปข้างหลังนะครับ เพื่อให้คัดท้ายหลังไต่ดินนะครับ ก็ปรับแขน กลางให้สุดเลยนะครับ ตัวนี้มาดู ตัวรูสลักแขนกลางนะครับ แนะนำให้ใช้รูข้างล่างนะครับ ถามว่าทำไม เพราะรูข้างล่างเนี่ย ระยะความสูงเนี่ยใกล้เคียงกับหูพนมของตัว s แปด นะครับผม สังเกตนะครับ ย้ำนะครับ s แปด เอส สิบ เอส หก ควรใช้รูสลักข้างล่างนะครับผม ตัวรูสลักตัวแข็งกลางอะครับ ระยะแถวอยู่ ยี่สิบ เซนนะครับผม โครงกว้างเมตรห้าสิบ ย้ำนะครับ โครงกว้างประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ระยะแถว สังเกตนะครับ พอดีกับยางรถ แอล ห้าสิบ เลย ข้อดีข้อนี้คือจะหยอดง่าย เล็งง่ายครับ ตอนเข้าข้างๆคันนานะครับ ดูภาพรวมนะครับ นี่ครับ การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ กลางค่อนหลังเหมือนเก่านะครับ ไม่ให้คว่ำหน้าเหมือนการไถนะครับผม ตัวนี้มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ใบผาน สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นใบผานคู่ เป็นใบผานแท้ๆเลยนะครับผม ตัวนี้มีหัวอัจจารบีด้วยนะครับ ใบผานนะครับ เรามาดูเพลาใต้ถังนะครับผม ตัวนี้ชุดเพลาใต้ถังเนี่ย จะเป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ยาวตลอดแนวทั้งเส้นเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับ ใช้ลูกปืนตุ๊กตาสี่ตัวนะครับ เฟืองดอกจอก ใต้ก้นกล่องคือมีตัวที่อยู่ที่เพลากับตัวอยู่ที่ก้นกล่องนะครับ ตัวนี้เราย้ำนะครับเราใช้เฟืองดอกจอกใหม่ ถามว่าเฟืองดอกจอกใหม่ดียังไง ลูกค้าทุกท่านตอนซ่อมบำรุง เรามีอะไหล่สต็อกไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับผม เพราะเราใช้มาตรฐานตัวเดียวกับส่งออกเลย นะครับทุกกล่องมีเฟืองดอกจอกนะครับ ย้ำนะครับเป็นเฟืองใหม่ ไม่ใช่เฟืองเก่ามาดัดแปลง อะไหล่ทุกตัว มาตรฐานเหมือนกัน ทุกตัวนะครับผม ตัวนี้จะมีช่องระบายข้าวนะครับทุกกล่องมีหมดนะครับ ชุดโซ่ชุดเฟืองเราใช้โซ่สเตอร์เบอร์ห้าสิบนะครับ เป็นโซ่อุตสาหกรรมเป็นโซ่มาตรฐานของอุตสาหกรรมการเกษตรเลยนะครับ ไม่ใช่โซ่มอไซค์นะครับ คัดท้ายข้างหลังขนาดใหญ่นะครับ ไม่ใช่ขนาดเท่าตัวเดินตามนะครับคัดท้ายข้างหลัง สังเกตนะครับสเตอร์เราชุบหมดเลย น็อตทุกตัว ชุบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสี่ถังแปดแถวนะครับ เอส แปด มีช่องมองข้าว ทุกกล่องนะครับ มาดูเปิดดูข้างในนะครับผม ตัวนี้ ถังจุข้าวจะบรรจุได้ประมาณสิบสองโล คร่าวๆนะครับ โอเคนะครับตัวจาน ตัวนี้จานถี่นะครับผม จานถี่ของตัว เอส แปด เนี่ยหรือตัวรุ่น S เนี่ย จะเป็นตัวอ่าจะเป็นจานถี่เนี่ยจะจำนวนรูอยู่ที่สิบแปดรูนะครับผม อัตราการสิ้นเปลืองของสิบแปดรูของ S เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมต่อไร่นะครับ สังเกตนะครับจาน ดูนะครับจานเราชุบนะครับน็อตทุกตัวเราชุบสปริงชุบแม้กระทั่งตัวกดจานเราชุบหมดนะครับ สวยงามนะครับไม่ใช่พ่นสี นะครับ ถามว่าทำไมสีตัวนี้ถึงจะไม่พ่นให้เป็นสีส้มแปะอย่างนี้เลยเพราะเนื่องด้วย จานจะมีการขูดนะครับเราต้องพ่นบางไว้ก่อนตรงพื้นกล่องนะครับ คราวนี้มาดูชุดสเตอร์จานแถมนะครับ นี่ครับ เมื่อเราติดตั้งจานสิบแปดรูไปแล้ว ชุดแถมจะเป็นจานสิบสองรูนะครับแต่ก็คือถ้าสี่กล่องก็มีสี่ใบ ตัวนี้เหมาะกับ หยอดเป็นกอนะครับ จะลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมล็ดต่อกออัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อไร่ไม่เกินนี้นะครับ ก็มีสเตอร์แถม ย้ำนะครับเราใช้โซ่สเตอร์เบอร์ห้าสิบ แข็งแรงทนทานกว่าโซ่มอไซค์แน่นอนครับเพราะเป็นโซ่ที่สำหรับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ ย้ำนะครับเพลาใต้ถังหนึ่งนิ้วไม่ใช่เพลาหกหุนขนาดเท่าตัวเดินตาม เพราะเนื่องด้วยแรงรถของคุณ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวเนี้ยเหมาะกับการใช้ส่วนตัว หรือว่าการทำงานทั่วๆไปที่ใช้ความเร็วไม่สูงมากนะครับคือประมาณเกียร์สองเต่าปล่อยไหลนะครับ เกียร์สอง slow ครับปล่อยไหล อ่าการทำงานต่อวันแนะนำให้ทำงานอยู่ประมาณยี่สิบไร่ต่อวันนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าไร่ได้ สังเกตนะครับ แอล ห้าสิบ ตัวนี้น้ำหนักทั้งตัวอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ เตรียมความพร้อมของการใช้งานนะครับเบื้องต้นเราควรเอาข้าวลงแค่ผิวจานนะครับ ผิวจาน หนักนะครับเอาสักครึ่งถ้วยก็พอแต่ละแต่ละ ครึ่งถ้วยก็พอครับ ครึ่งถ้วยใส่ผิวจานนะครับถามว่าทำไมก็ดูการหมุนของจานนะครับว่าแนบสนิทดีไหม การเกิดการบี้ไม่แตกไหม บางทีลูกค้าเปลี่ยนจานแล้วลูกค้าประกอบได้ไม่สนิทพอนะครับ นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ หนึ่งตรวจสอบนะครับว่าการหมุนเป็นยังไงหมุนทุกทุกกล่องไหมเอาลองหมุนดูครับหมุนไปข้างหน้าครับ นะครับหมุนข้างหน้าครับโอเคหมุนทุกกล่องนะครับ การบี้แตกของเม็ดจานเป็นยังไง นะครับจานต้องแนบสนิทนะครับ อ่าแล้วมาดูข้าว ปล่อยปล่อยกองได้เลยดูข้าวนะครับ อ่า โอเคหมุนสักสิบรอบนะครับอ่าโอเคครับแล้วคราวนี้เรามาดูครับว่าจำนวนข้าว จำนวนข้าว ลงเท่าๆกันไหม สังเกตไหมครับว่าข้าวเฉลี่ยลงเท่าๆกันนะครับ ระยะความห่างจะไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังเกตนะครับอย่างเงี้ยเราพร้อมใช้งานแล้วแล้วเราก็มาเช็คทุกน็อต กระท้ายน็อตทุกส่วนนะครับว่าเราขันยังไหม แนะนำตอนทุกเช้าเราควรเช็คทุกวันนะครับเพราะบางทีเกิดการคลายตัว เราก็ควรดูนะครับว่าการการใส่ดินคัดท้ายเป็นยังไง สม่ำเสมอไหมก่อนก่อนเริ่มแปลงนะครับผม นะครับ ขับไปเรื่อยๆขับแค่นี้วันหนึ่งก็ยี่สิบไร่สบายๆนะครับ สังเกตนะครับคัดท้ายข้างหลังไต่ดินครับ สังเกตนะครับ ข้าว จะลงทุกถังนะครับ ข้าวนะครับ สังเกตนะครับระบบตัวเราจอต้องหมุนตลอดนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนที่ต้องหมุนตลอดนะครับ เราย้ำนะครับโซ่กับสเตอร์นี้เราใช้เบอร์ห้าสิบนะครับ สังเกตนะครับ ข้าวลงเห็นไหมครับ ถามว่าถ้ามีดินคานี่ควรทำยังไง ก็ควรเลี้ยงหางนิดนึงนะครับ ยกหางขึ้นนิดนึง อ่า เพื่อให้ดินหลุดนะครับ อันนี้ สองโลนะครับ เดินช้ามาก แต่ข้อดีคือ จะรักษาสภาพเครื่องนะครับ แต่แค่เดินแค่นี้วันหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ไร่ต่อวันแล้วนะครับ เพราะอะไร เดินแต่ละรอบเรากินหน้ากว้างประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เท่าหน้ารถเลย หากท่านเดินอย่างนี้ เราก็พูดเลยว่าเราเทสมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ไร่นะครับ ไม่มีคำว่าพังนะครับ สังเกตสภาพดินนะครับ เตรียมดินดี อาจจะมีหญ้าเล็กน้อย เกตนะครับ การลงของข้าวสม่ำเสมอครับ ตัวนี้จาน สิบแปด รู โรยเป็นแถวบางๆนะครับ ข้าวจะลงต่อเนื่องเลย ตัวนี้ก็ประมาณ สอง โลแล้วปล่อยไหลนะครับ เดินค่อนข้างช้า แต่ การทำงานก็ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ไร่ต่อวันแล้วครับ เป็นเท่านี้ ข้อสงสัยนะครับ ว่าลูกค้าถามว่า เอส แปด จะดูจะดูรอยแนวเดิมยังไง สังเกตนะครับ หลังจากหยอด จะมีรอยอย่างนี้นะครับ เราควรตั้งล้อหน้าให้อยู่ชิดนะครับ เว้นรอยขอบ สังเกตนะครับ เราจะเดินชิดในขอบรอยขอบเลย ตัวนี้คือรุ่น เอส แปด นะครับ น้ำหนักโครงสร้างอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลนะครับ การใช้งานแนะนำให้ใช้ สอง โลนะครับ เหยียบเลี้ยงรอบเพื่อปล่อยไหล ประหยัดน้ำมันครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ การหยอดจะสม่ำเสมอ ถ้าท่านขี่ความเร็วขนาดนี้ เท่านี้นะครับ แปลงเนี้ย ทั้งแปลงเนี่ย อยู่ประมาณ สอง ไร่นะครับ ถ้าขี่ขนาดนี้ จะทำงานวันหนึ่งได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่ต่อวันเลยนะครับ แต่แนะนำความเร็วที่เหมาะสม หรือจำนวนไร่ต่อวันที่เหมาะสมคือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่นะครับ สังเกตนะครับก็คัดท้ายหมุนดีต่อเนื่องนะครับผม แนะนำใช้ สอง โลนะครับ ปล่อยไหล แปลง สอง ไร่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะแต่ละรอบจะ กินได้กว้างการทำงานอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับผมๆ